ไม้มันขวางหน้าวะ
บ่ยากครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ จัดการเอง ไป เอา กลับตัว ไปไหม
รถมันสิไปได้ติ มึงเฮ็ดจั่งซี้แหม มันบ่แม่น
เออ ผมจัดการนี่ เลี้ยวกลับไปตัวหัวหน้า หาหยัง
แม่มึงเอ้ย มันต้องเฮ็ดจั่งซี้ มึงเบิ่ง
ได้อยู่นี่ ผมเฮ็ดถืกแล้วเด้หัวหน้า
นี่ต้องยกให้มันหวิดรถ
มันก็ไปบ่ได้คือเก่าครับหัวหน้า มันต้องเฮ็ดแบบนี้ เจ้าอยู่ฝั่งพุ้น ผมอยู่ฝั่งนี้ นี่ ยกแบบนี้ครับ
มันก็ไปบ่ได้คือเก่า มันต้องมีคนขับรถ เอาจั่งซี้ ไป ไปเบิ่งดู อยู่รถมีเลื่อยบ่
มีเลื่อยครับ มีแต่มีด ได้บ่
มีมีดติ เอามา มา มา
เอาหัวหน้า
เราต้องผ่าเกิ่ง ต้องผ่าเกิ่งมัน
จัดการครับ นำ
ผ่าเลยเนาะ
ผ่าเลยครับ เอาด้วย เรียบร้อย
เอ้ย กลับบ้านเฮา ตาซ้ำนี่ ง่ายๆ เอา
พ่อ คือว่าจะไปเฮ็ดงาน
ไปแล้ว บ่มีคนบอกนำกูเนาะ
เป็นหยังบ่มีคนรู้จักบ่
บ่มีจั่งใด มีแต่บ้านเจ้าของแตกจนๆ อยู่
อ้าว คือว่าเขาเว้าของพ่อ
มันมีแต่คนเว้าพื้นกูเนาะ มันบ่มีคนเว้านำกู
ว้าย อีหลีบ่เย็น
อีหลีแล้ว บ่เห็นติอยู่ในบ้าน เขาเว้าพื้นกูแตกจนๆ อยู่ บ่พอกูเข้าไปในบ้านฮอดภาษากูจะคำ
เดี๋ยวว่า
เซาๆ เซาเว้าเรื่องนั่นปวดหัว แต่ว่าพ่อเบิ่งข่าวมื้อเช้านี่ เบิ่งในมือถือ เลื่อนเบิ่งในมือถือพ้อข่าวข่าวหนึ่งว่ะ มันอยู่
ข่าวหยัง
ผู้หญิงถูกลวนลาม แมนยูสิมีวิธีพอได้บอกผู้หญิงได้บ่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิบ่ได้ถูกลวนลาม
โอ้ย ก็มีอยู่แหล้วพ่อ
แบบใด
หนึ่งก็อย่าเชื่อคนง่ายแหล้วเนาะ
อย่าเชื่อคนง่าย
สองก็ไปเรียนศิลปะป้องกันตัวแหล้ว
เอ้า ถ้าหากมันกลับกันนี่ ของอันผู้หญิงไปลวนลามผู้ชายนี่ ของแมนยูสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ย ขัดขืนเขาเนาะ ผมสิยอมเฮ็ดหยัง ก็พ่อเด้
โอ้ย ถ้าเป็นพ่อ พ่อก็ยอมแบบละม่อมเท่านั้นแหละ แล้วก็บอกแม่มึงว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย
ยอมโดยละม่อมติ
พ่อเว้าเด้อ
เหตุสุดวิสัยๆ
สมมุติ สมมุติ แค่สมมุติซื่อ
กลับมานี่ แค่สมมุติ กลับมานี่ บ่ยอมโดยละม่อม โอ้
แซ่บแซ่บ
แซ่บ ตำบักหุ่ง สุดยอด ผงชูรส อุ้ย
นี่หนิงก็ล่ะ เดี๋ยวอื่นเนาะ เพื่อเรามักห่อพวกนี้นี่
เอิ้นลาวโลด กับข้าวเฮามัน เฮาเห็นคนหลายอยู่ กับข้าวเฮาก็หลายอยู่ เฮาสิบ่กล้าห่อดอก
เอิ้นซั่น
พ่อใหญ่แหน่ง พ่อใหญ่แหน่ง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว
เอ้า ผู้ใดเอิ้นวะ เอ้ากำลังกินข้าวแล้วน่ะ ครับ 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 เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ลาภปากละกู โอ้ พากันได้หยังกินเนาะครับเนี่ย
โอ้ ตำมั่วแล้วพ่อใหญ่ มา มา พ่อใหญ่แหน่ง
เอ้ย
มา มากำลังแซ่บ
ได้หลายอย่างอยู่ตัวนี้เนาะ โอ้ มีแต่แนวกินแซ่บๆ นะครับ กินหลายเนาะ กินหลาย
กิน
โอ้
ครับ ขนมจีน เอากลับ
เอากลับได้ดิ
เอากลับเลยครับ กลับเลย
สบายจังสันจังสี่เด้ ใจดีแท้ว่ะ
ขนมเส้นของเฮาเกากลับเนาะ หานี่
เอากินจ้ะ กิน กิน
ครับผม
เอาอันนี้เรากลับ แกงหน่อไม้นี่
ฮะ
เอากลับ เอากลับ
เอากลับ
แม่นค่ะ เอากลับ
เอากลับเลยดิ
เอากลับเลย
เดี๋ยวไว้จังสันจังสี่แล้วกันนะ
แกงหน่อไม้กูอะห่อกลับหา
โอ้ โอ้ย ผมมีธุระ ผมมีธุระ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ เป้า เป้า โอ้ ย่างมากก็บอกเอาแนวกินกลับเนาะ โอ้ย ได้แล้วกู ไปแล้ว
บอกเจ้าแล้วว่าจะเอิ้นเรา ผู้ใหญ่นี่เรามักห่อ เป็นไดบัดนี้
กูก็บอกว่าให้กินกลับ บ่ได้ให้เอากลับ นี่เป็นหยังนี่ เราจงกับห้วยเฮาอยู่นี่ เอากิน เฮากินนี่ละ กิน กิน
แต่กินเท่านี้ละ
แซ่บบ่มึงมาที่นี่
ขนมเส้นก็บ่มี